ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี เอช เอช เอ็ม คิว ศูนย์ห้าเก้าเก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ เหรียญกษาปณ์ ที่ระลึก สมเด็จพระราชินี เหรียญห้าบาท FAO ถวายพระเกียรติ เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกใน วโรกาสที่องค์การ FAO ถวายพระเกียรติอัญเชิญพระบรมฉายาสาธิลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถลงบนเหรียญ ด้านหน้าของเหรียญนั้นเป็นพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้า พระบรมราชินีนาถ ทรงฉลองพระองค์ชุด ระดับพระอังสา ผินพระพักตร์เบื้องซ้าย ริมขอบซ้ายมีข้อความว่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ริมขอบขวามีข้อความว่า พระบรมราชินีนาถ ด้านหลังเป็นวงกรอบโค้งสองวง วงซ้ายเป็นรูปหญิงชาวนา สวมงอบกำลังดำนา ในวงขอบขวาเป็นรูปหญิงกำลังทอผ้า ด้วยกีกระดูก ระหว่างกรอบบนนั้น มีข้อความเป็นอักษรโรมัน เขียนว่าซีริส ระหว่างขอบล่างมีข้อความว่า FAO ริมซ้ายมีข้อความว่า สิบสอง ที เอช August หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ไทยแลนด์ หรือแปลเป็นไทยว่า สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ประเทศไทย ริมขอบล่างมีข้อความเป็นราคาเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ น้ำหนัก สิบสอง กรัม เส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบ มิลลิเมตร ส่วนผสมเงินร้อยละแปดสิบทองแดงร้อยละยี่สิบ ลักษณะเหรียญกลมขอบเรียบ มีหมายเลขแสดงลำดับและความบริสุทธิ์ของเนื้อโลหะ วันที่ประกาศใช้ สิบเจ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ วันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคมของทุกปี เป็นวันสำคัญที่ลูกๆจะได้แสดงความกตัญญูกตเวที รำลึกถึงบุญคุณของมารดาผู้ให้กำเนิด โดยถือเป็นวันหยุดราชการให้ทุกคนได้ใช้เวลาร่วมกับครอบครัว วันแม่ของแต่ละประเทศมีการจัดกิจกรรมไม่เหมือนกัน สำหรับประเทศไทยมีประวัติและความเป็นมาอย่างไรนั้น ไปรับชมกันได้เลยครับ ประวัติวันแม่แห่งชาติ วันแม่เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของคนไทย เพราะเป็นวันเสด็จพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า โดยเริ่มกำหนดถือวันที่ สิบสอง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นวันแม่แห่งชาติเป็นปีแรก ประเทศไทยมีประกาศจัดงานวันแม่แห่งชาติ เพื่อรำลึกถึงพระคุณของมารดา โดยปรับเปลี่ยนวันที่จัดงานมาหลายครั้งดังนี้ สิบ มีนาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบหก จัดงานที่สวนอัมพร โดยกระทรวงสาธารณสุข สิบห้า เมษายน พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม โดยกระทรวงวัฒนธรรม สี่ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสิบห้า โดยสมาคมครูคาทอลิกแห่งประเทศไทย ตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นต้นมา คณะกรรมการอำนวยการสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ประกาศใช้วันที่ สิบสอง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นวันแม่แห่งชาติ ซึ่งเป็นวันเสด็จพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ดอกไม้สัญลักษณ์ประจำวันแม่คือ ดอกมะลิ ดอกมะลิถูกใช้เป็นดอกไม้สัญลักษณ์ประจำวันแม่ เพราะมีสีขาวและกลิ่นที่หอมได้นาน เปรียบได้กับความรักบริสุทธิ์ที่แม่มีต่อลูก และดอกมะลิเป็นดอกไม้ที่เรานำมาใช้ร้อยพวงมาลัยมอบให้กับคุณแม่ด้วย คำขวัญวันแม่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานคำขวัญวันแม่แห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ความว่า รักเอ๋ยรักลูก แม่จึงปลูกคุณธรรม ให้รักษา ลดความรัก พรวนความดีมีเมตตา ลูกเติบใหญ่แทนคุณค่าของแผ่นดิน กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ วันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคมของทุกๆปี ลูกๆจะได้แสดงความกตัญญูกตเวที ด้วยการนำดอกมะลิมากราบขอพรจากคุณแม่ และมักอยู่ร่วมกันพร้อมหน้าพร้อมตาเพื่อรับประทานอาหารกับคุณแม่ นอกจากนี้สถานที่ราชการและเอกชนยังจัดตกแต่งประดับธงชาติ และพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ และจัดนิทรรศการ รวมถึงกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์สาธารณะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ